สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ สพโชคมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นแต่เช้าครับ มาให้เพิ่นฟันธงเลขโค้งสุดท้ายให้ฟังครับว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นชอบตัวใดนี่ครับเดี๋ยวสิคุยกับเพิ่นครับ ตามแอดมาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิไปคุยกับเพิ่นตอนนี้แหละครับ สวัสดีครับคุณตาครับ
อืม
อยากมาคุยเรื่องเลขสำหรับวันที่หนึ่งธันวานี่แหมที่ตามที่ฝันมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต่องวดคุณตาสรุปแล้วคุณตามักตัวใดแล้วก็คิดว่าสิซื้อตัวใดนั่นนะครับ
ก็คิดว่าสิซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดราคาเจ็ดสี่สี่เจ็ด
อืม
ซื้อเลขสองสองคู่นี่บ้านในเลขสามตัวเนี่ยว่าจะซื้อตามความฝันเนี่ยว่าจะซื้อเจ็ดแปดสี่ราคามาเจ็ดแปดหนึ่งนี่ละจะซื้อซื้อเล่นล่องเบิงแต่คิดว่ามันแมนนี่ละคำฝันนะว่าสิบ่ซื้อมันว่าตัวฝันแกนฝันแหนนโพดคิดว่ามันสิแมนก็เลยคิดว่าจะซื้อเขาบ่ขายให้ก็เลยบ่ซื้อก็เลยบ่ได้ก็นั่งโซโลอยู่สิล่ะก็ฝันแต่พุ่นล่ะถ้าต่องวดพุ่นฝันแรกก็บ่ฝันอีกจักเที่ย
คิดว่านี่เข้าแล้วมันบ่คุณตาครับ
คิดว่ามันมันเข้าแล้วนะเด็กนี่
เพราะมันบ่ฝันอีกติ
มันบ่ฝันอีกแม้ออกจากหันมาก็มาล่ำมาลอยฝันก็บ่เป็นเรื่องเป็นเล่าวหรอกก็คิดว่ามีเท่านั้นล่ะเลขก็คิดว่ามีความมั่นใจสิซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็มาตีอยู่นี่ล่ะแล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดเลขสามตัวเนี่ยคิดว่าสิซื้อเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดสี่เนี่ยเลขสามตัวนี่ซื้อลองเบิ่ง
อืม บัดนี้ได้ซื้อไปบัด
เขามาขาย <laughs> เขาบ่ขายให้เขาว่าเลขกันเขา
โอ้ก็เลยบ่ได้ทันได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
เออ เออก็เลยบ่ทันได้ซื้อคันมันซื้อก็สิมันซื้อมื้อนี้ล่ะก็
คันมันซื้อได้วันเอาไป
เออคันมันซื้อได้กันเขาขายให้แต่ว่าเขาว่าจังซั่นแหละมันไปก็สิก็สิซื้อบ่ได้
อืม
แล้วกันว่าเขากันก็เทิงบ่มัก
อืม
ซื้อมันก็คือว่าน่ะ
บ่ คำว่าบ่มักนี่ก็คือบ่มักเขากันวันน่ะไป
เออคือบ่มักเขากันเขาตัดเอานำนั่นนะถ้ามันเข้าของเขาเขาก็หัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
<coughs> ก็เลยบ่อยากซื้อปานใดก็คิดว่าสิไปซื้อซุมนี้ล่ะมันมันบ่ได้ซื้อแล้วก็สิเฮ็ดจั่งใดเขาบ่ขายให้แล้วก็สิอยู่หั่นตัวก็สิบ่ซื้อท่อนตัว
อืม มันซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อเท่านั้นแหล้ว
<laughs> มันซื้อบ่ได้เด้ก็จะฟังเบิ่งแต่ท่อนตัวเลขมันจะออกคือความฝันแท้บ่เท่านั้นล่ะ
เลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ตั้งแต่ต่องวดพุ่นนี้เนาะ
แต่ต่องวดเลขออกจังมือนี่ กลางคืนมากก็แม่นฝันเลย
ครับ
ก็มาตี ก็ได้ เขียนใส่สมุดใส่ใดไว้ตีเว้าความฝันความฝันก็เขียนไว้ย่านลืม ก็เท่าฝันนี่แหละก็บ่ฝันอะไรอีกจักเที่ยก็คิดว่ามันสิเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ
อืม
เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วมีความมั่นใจกันมีเท่านี้ล่ะเลขนะ อ่าเลขที่เฮ็ดออกมานำเลขน้ำตาเทียนเอาของเนี่ยตัวหยังก็มันมันก็เข้าอยู่มันก็ เข้าแบบว่า ก็บ่มีความมั่นใจปานใดนะ
อืม
อืมเพราะว่าของมันก็ของเอามาก็จักมันจังไดดอกแต่ว่าเลขน้อนี่เขามาเฮ็ดนี่ คิดว่ามันสิเป็นสิบเจ็ดดิ
โอ้เลขนอนั่นติ
เออเลขน้อนี่ จังได๋ก็เป็นสิบเจ็ดแต่ว่าเฮาตีกันนี่มันเป็นหก
เฮาเพิ่น
หกสาม
เฮาเพิ่นว่าหกสามหกเก้าบ่
เออหกสามหกเก้าหกเจ็ด
อืม
เขาตีเป็นสามประตู
อ๋อตีเป็นสามประตูนั่นติ
เออ หกเจ็ดหกเก้า
อืม
คือว่าหกเก้านะมันมันจะเป็นเลขเก้าอาราบิก
อืม ที่ตีไปเห็นมันน่ะไป
เออที่ตีไปนะแต่ว่าเจ็ดเป็นเจ็ดอาราบิก
อืม
เออสามนี่ก็เป็นสามเฮานี่ล่ะ
อืม
หรือสามอาราบิกก็ว่าได้มันมันมันออกมาลักษณะนั้นเด้เขาเจ้าก็เลยตี
อืม
<coughs> ซุ่มเจ้าของนอว่า สามหก อ่าเก้าหก เก้าหกหกเก้า หกสามสามหกเขาเจ้าตีเท่านี้ พวกเจ้าของนอ แต่ว่าพวก ที่มาเบิ่งหลายๆเขาเจ้าตีไปหลายอย่าง ตีบางคนก็ตีเลขตัวเดียวหันเป็นสองตัวก็มี เป็นอ่าอย่างล่ะเป็นหกศูนย์เจ็ด
อืม
เลขเลขเลขสามนี่
โอ้ที่ที่
มันเออเออมันเป็นศูนย์กับเจ็ดเด้เขาว่า
โอ้ซุมหนึ่งบ่ที่เพิ่นว่าแม่นบ่
เออควบหนึ่ง อ่า
หมู่หมู่เขาเจ้ามาตีซอยอยู่นี่วันนั้น
เออมันก็เจ้ามาตีซอยนี่ก็เจ้าก็มักอยู่ดิ้
โอ ครับ
เออก็เจ้าก็สิไปซื้ออยู่ก็บ่จักหรอวะ
แต่ว่าผู้เจ้าของตีเห็นว่าหกสามตี
เออว่าหกสาม
หรือว่าเป็นหนึ่งเจ็ดซะบ่หรือจั่งใดก็ว่า
แต่ว่า อันผู้เฮ็ดนี่ ก็บ่ตีหกสามดิ ก็ตีสิบเจ็ดดิ
โอ้ตีสิบเจ็ดได้ตีผู้เฮ็ดนั่นติ
เออตีสิบเจ็ดเออเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตีเป็นเลขสองตัวนะ
อืม อืม
หกสามก็บ่บ่บ่ว่าน้ำพันใดก็ก็มักอยู่ก็บ่มักคักวันต่อไป
ครับ
เออเก้าหกก็ก็มักของกระเจ้าอยู่กระเจ้าตีก็ได้แต่ของพวกกระเจ้าเอาของมาเฮ็ด <coughs> แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่คิดว่ามันสิเป็นสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้เลขเนี่ย
อืม
เลขหกเนี่ยมันสิเป็นเลขหนึ่งไทยที่เด่นเลขหนึ่งอาราบิกที่
อ๋อความหมายติ
เออความหมายเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดอาราบิกนะ นี่ตัว
บัดนี้ งวดนี้นี่คิดมั่นใจนี่ คิดว่าเลขมันสิมาหลักหน่วยสิมาจั่งใดหลักสิบสิมาจั่งใดคิดว่า
ก็คิดว่ามันสิมาเจ็ดแปดนี่ล่ะ
แสดงว่าแปดนี่สิอยู่หลักหน่วยบ่
อืม เออแปดนี่สิสิสิอยู่หลักสิบ
โอ้แปดสิอยู่หลักสิบมันเป็นแปดเจ็ด
เออ เจ็ดสิอยู่หลักหน่วย
โอ้ คันมามันมาจั่งซั้นมันน่ะไป
เนี่ยมามาจังซั่น ก็ก็ก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วล่ะมันก็บ่แน่นอน
อันนั้น คุณตาตีจั่งใดจั่งว่ามันสิมาแปดเจ็ดเลขความฝันตอน
เอาก็พันเห็นไปก็ไปจับเป็ดเด้
โอ้
จับมือเนี่ยก็ตีว่าคิดว่าเป็นจับเป็นหาก็ได้นะพูดแล้วถ้าสิตีทางทางนี้เอาตีเอาง่ายๆเอาโลด
อืม
จับเป็ดน้อยนี่จับ
อืม จับนี่ก็เป็น
เออ จับนี่มันก็เป็นเจ็ดดิห้าเจ็ดก็ได้แล้วแต่ผู้สิตี
อืม อืม อืม
อันนี้ตีเอาตัวนี่จับนี่จับเป็ดน้อยมาเนี่ย มากำไว้ในคางละสองเนี่ย
อืม อืม
อืมคางละสองโตน เสียวไปเลี้ยงเนี่ย บาดในย่างมาเสียเอาไปไว้ เอาไปไว้มันมาเฮียตัวนึงจักมันเฮียใจกันน้ำหา น้ำหาก็ไปเห็นอยู่ผลอยู่ห้องอยู่นั่นอยู่น้ำผลห้องตีบตีบอยู่ ก็เอามือลงไปจับเอาโลด ไปจับเอาก็มากอดใช่นี่แหละใช้ช่องน้อยเนี่ยก็เลยเสียมาไว้ เสียมาเลี้ยงว่าเสียมาเลี้ยงว่าแต่มันกับหูเมียโลด ก็คิดว่านอนหูเมียขึ้นก็คิดว่ามันสิเป็น เจ็ดแปดนี่แหละแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ
อืม
เลขกันนะ ก็ตีเอาจ่อๆมันจะไปห้าแปดก็ได้ ก็แล้วถ้าจิตตีเพราะว่ามือเขาเป็นหา
ครับมือเป็นห้า
เออ
เป็ดก็เป็นแปดนี่บ่
เออเจ็ดก็เป็นแปดห้าแปดก็ได้เจ็ดแปดก็ได้แต่ว่าที่จริงนี่
เป็ดเป็นแปด อืม
ความมั่นใจเขาเจ็ด
คือผู้ฝันผู้ฝัน
เออความมั่นใจก็ว่าเจ็ดแปดนี่แหละแปดเจ็ดนี่แหละ
อืม อันนี้คือความมั่นใจของผู้ฝันเนาะ
เออความมั่นใจของผู้ฝัน
บาดนี้เลขนอนี่มั่นใจ ว่าสิเป็น
มันไปสิบเจ็ด
คันเลขนอคันคันมาเข้าเลขนอนี่มันต้องเป็นสิบเจ็ดติ
เออ เออต้องเป็นสิบเจ็ด
อืม
จักสิบนสีล่างละวันต่อไปก็คิดว่ามันสิเป็นสิบเจ็ด
ครับผม เอาคันแปดเจ็ดนี่ได้มันสิมาบนหรือมาล่างคิดว่า
มันแนวฝันมันก็บ่ได้ขึ้นทางเทิงเนาะมันอยู่ดินอยู่
อืม
น้ำน้ำเนาะก็คิดว่าแต่ก็ตามความฝันมันก็เป็นล่างดิ
โอ้คันแม่นความฝันแต่เก่าที่คุณตามันเป็นล่างติ
เออ เออมันเป็นล่างดิคันอยู่ทั้งเฮียนทั้งหยังหรือบ่อน ใดบ่อนหนึ่งใดง่อยใด นั่นจังซั่นเออสิเป็นบนอยู่
อืม
ตามกันมามื้อนั้นก็ตีก็ ถือคือที่บ่ได้ตีบนงวดนึงตีบนเข้าไปถือเพราะว่าอยู่ทั้งทั้งเฮียนเด้คุยกัน
อ๋อ
เออมีมีเท่านั้นล่ะกันอยู่ทั้งลุมก็คิดว่ามันสิเป็นเป็นล่างล่ะเด็ก
ครับพอมันฝันอยู่ทางล่างติบ่ได้อยู่เทิงบ้านเทิงเรือนเนาะ
เออ เออมันบ่ได้อยู่ทั้งบ้านทั้งเฮียน
ครับผม
บ่ได้อยู่ทั้งห้างบ่อนต่อไปทั้งห้างทั้งเตียง
อืม
อันนี้มันอยู่กับดินย่างไปย่างมานี่แม่
อืม
ก็คิดว่ามันสิเป็นล่างนั่นแหละ จับก็จับเอาอยู่น้ำซ้ำดีอยู่นี่
อืม
มันห้องอยู่ฝุ่นมันเสียหลุดมือตัวนึงจังมันไปใส่น้ำไปเห็นอยู่ก็ไปจับก้มจับเอารถ
ครับ
อ่ามันลอยอยู่น้ำมันลังอย่างจับเอาก็มากอดที่นี่ แต่ว่าว่าพื้นสถานหนึ่งกันตีใช่ว่า กำเนี่ยก็เก้าได้ดิ
อืม
กำเป็นนั้นเป็นเก้า เก้าแปดก็ได้นะ
อืมอีกสถานหนึ่งติ
เอออีกสถานหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้าเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้ติ
เออมันก็ มันก็ตีไปได้หลายอย่าง ในเว่าน้ำความฝันแต่ว่าตีเอาจ่อๆก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดมันออกไป
อืม
บอกว่าตีเอาหลาย เก้าแปดแปดเก้าเท่านั้น
ครับ
คันว่ามือเป็นห้ากับแปดห้าห้าแปดเท่านั้น
อืม
เด็กชุดนี้คิดว่ามันจะเป็นเป็นล่างเลยเนี่ยบ่คิดว่ามันจะเป็นบน
อ๋อคุณตาคิดว่ามันสิเป็นล่างติครับ
อืม เพราะว่าบ่ได้กินทั้งเท่ง
อืม
ตามลัทธิฝัน
คันแม่นออกก็คือล่างโลดว่าซั่นไป
เออออกก็คือล่างตามลัทธิฝันมาแตะเก่าดิ
อืมคันคือจั่งความฝันเนาะ
เออคันคือตั้งความฝันคันคันคันเป็นเป็นเลขอะคิดว่ามันสิเป็นล่าง
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ย แปดห้าห้าแปด
อืม
แปดเก้าเก้าแปดตีเอาสามตัวเท่านี้ละ
อืม
เพราะว่ามันมือมันมันจับเนี่ย มันมากอด ว่าเพิ่นก็ตีออกมันก็ตีออกไปได้หลายอย่างเนาะ
ครับแต่ว่าที่ที่ที่มักที่มักคักๆก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดติ
อ่า ที่มาก็เออมีเท่านี้เด็กตีเอาเท่านั้นก็ต้องตีหลาย
อืม พอเป็ดก็แปดอยู่แล้วติ
อืมเออเป็ดกับแปดอยู่แล้ว
อันนี้ฝันตั้งแต่ต่องวดพุ่นนี้เนาะตอนนั้นผมก็ได้มาอยู่ครับ
มันถ้าตองวดเลขออกมือ มือน้ำกลางเว้นตกมาจะมาขึ้นมันก็มาฝันหลุดนะ
อืมเพราะว่าตอนนั้นผมก็ได้มาคุยกับคุณตาอยู่ ตอนต่องวดน่ะเนาะ
แล้วก็ ก็ลองเบิ่งสนะวิจัยเบิ่งตามคำฝันก็เว้าให้ฟังจังซั่นแล้วก็วิจัยเบิ่งหามันแม่น
ครับ
โอ้เป็นแนวมันตามตะเก่านี่ตามลัทธิเคยฝันนี่ครับบ่ตีหลายนี่ล่ะ
อืม มันก็
ตีเอาหน่อยๆ
มันก็เป๊ะแล้วเดะติ
เออมันก็ถูกโลด
ครับ
แต่ว่านี่ความว่าเป็นบนเป็นล่างนี่ ว่าผมความมั่นใจก็คิดว่ามันสิเป็นล่างแล้วล่ะ
เอาเพื่อนผู้ฝัน
<laughs> ว่ามันผู้ฝันเพราะว่ามันมันอยู่กี่เดือน
อืม
มันบ่ได้ขึ้นนั่งคุยกันอันนั้นนี่อยู่ทั้งเทิงหันมองหันมองนี่
อันนี้ คือฟันธงนี่คือ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เนาะคุณตาครับเลขล่างนี่เนาะคิดว่าล่างเนาะ
เออแปดเจ็ดเจ็ดแปด เออ อืมนี่แหละมีตอนนี้
ขันมาก็คือมาล่างเนาะครับเนาะ
เออกันมากก็คือมาล่างนั่นล่ะ นี่ก็ซื้อตัวนี้หรือสิกันไว้ก็แล้วแต่
ตัวกันนี่คือตัวใดเนาะตัวกัน
ตัวกันก็คือเก้า มันกอดใช่นี่เด้
อืม
นี่
เก้านี่เป็นเก้าแปดบ่
เออกอดนี่มันกอดนี่กอเนี่ยมันกอดเด้
อืม
อ่าเก้านี่เก้าก็คือเก้าแปด
อืม
เก้าแปดมาจังไหนว่าเมาแล้วก็ซื้อโลดละไปเก้า เก้าแปดแปดเก้าเนี่ย
ครับ อันนี้คือตัวรองเนาะคุณตาเนาะ
อืมบ่เนี่ย เออเออนี่คือตัวร่อง
ครับ
มันก็เป็นเป็ดไอ้ กอดเอาเป็ดกอดใช้เท่าน้อยไว้มากเสีย
ครับ
เป็ดก็อยู่มือนี่ละกอดไว้จังซี่ละ
ครับผม
น้ำกอน้ำนี่มันก็ กอดแต่คำว่ากอดเป็นน้ำกอมันก็เป็นเก้าได้
ครับครับก็ขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับ
เออเออเออลองเบิ้งวิจัยเบิ้งโชคดีสุผู้สุคนละ
ครับครับ ครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาเราก็บอกวางเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ฝากไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ เพราะว่ากับบ่มีผู้ใดฮู้หรอกครับ แอดก็บ่ฮู้คุณตาเพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทาง ผิดถูกอย่าว่ากัน ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณ หลายๆครับ ในการรับชมรับฟังครับท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดนี้ก็แอดก็ขอ ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทุกคนจง โชคดี มีแต่คำว่ารวยรวยเฮงเฮงครับ โชคดีกันทุกคนครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ